สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมสวนปอเทืองนะจ๊ะ นี่สวยไหม สวยมากเลยจ้ะ สวนปอเทือง เยอะมากเลยจ้ะ เป็นสิบสิบไร่ สวนปอเทืองนะจะมีรถผ่านบ่อยๆ เพราะว่าเราอยู่ข้างถนน แต่ก่อนเขาปลูกข้าวโพดนะจ๊ะเนี่ย ตอนนี้เขามาเอาปอเทืองลง เยอะมากเลย เป็นสิบยี่สิบไร่นะ อยู่ข้างถนนสวยมากค่ะ ตอนนี้เรามาถ่ายเกือบจะเที่ยงวันแล้วนะจ๊ะ เราผ่านมาเห็นสวยเราก็เลยถ่าย ถ่ายเอาไว้สวยๆค่ะ สวยๆเลยค่ะ สวยมากด้วย ถ้าเป็นตอนเช้าคงจะสวยกว่านี้ แต่นี่ใกล้จะเที่ยงแล้ว ก็เลยไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ก็สวยอยู่แต่ไม่เนียบ ถ้าสวยเนียบคือตอนเช้า ตะวันกำลังจะขึ้นอย่างนั้น สวยมาก อันนี้ก็สวยแต่สวยคนละแบบ แดดก็ร้อน แต่ก็สวยอยู่ สวยมากเลยจ้า มีดอกทองอุไรด้วย สวยมากค่ะ สวยมาก ถ้าจะให้สวยก็ต้องตอนเช้าใช่ไหม ตอนเช้าเช้าจะสวยกว่านี้อีกเช้าหรือตอนเย็น จะสวยมาก วันนี้เรามากลางวันเราก็มาถ่ายกลางวันด้วย เราผ่านมาเราก็เลยมาแวะถ่าย สวยแต่ว่าไม่เนียบนะคะ สวยอยู่ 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 สวย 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 วิวข้างๆก็สวยจ้ะ สวยมากเลย วิวข้างๆก็สวยนู่น ยาวไปข้างล่างนู่น ไปอีกไกล ลงไปข้างล่าง เป็นยี่สิบไร่ สิบยี่สิบไร่อะ เยอะมาก เยอะมาก ขอบคุณนะจ้าที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีจ้า จะมีเสียงรถผ่านบ่อยๆนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ เสียงรถผ่านผ่านบ่อยที่สุดเลย อยู่ข้างถนนจ้ะ อยู่ข้างถนนเขาก็รถมีรถผ่านอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณนะจ๊ะ